โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์571 นะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็พิเศษหน่อยเพราะว่าผมนี่จะมารีวิวกลศึกนะครับที่ผมเพิ่งเปิดออกมานะครับผมก็คือกลศึกตรงนี้ยากที่จะต่อกรตรงนี้นะครับยากที่จะต่อกรเนี่ยมันโกงยังไงนะครับนี่ครับ อ่านรายละเอียดเลยนะครับบอกว่าเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้จะนำเปอร์เซ็นต์ของโอกาสคลิแปรเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ของโบนัสโจมตีนะครับนี่ เปอร์เซ็นต์ของโอกาสคลิแปรเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ของโบนัสโจมตีนะไอ้ตรงเนี้ยมันดียังไงนะครับมันดียังไงก็เพื่อนๆลองดูสำหรับผมใส่ให้ตัว damage หลักคือลิโป้ของเรานะครับแล้วเพื่อนๆเข้ามาดูที่พื้นฐานตรงนี้นะครับมันจะมีบอกอยู่นี่ครับ โอกาสคลิของผมเนี่ย 320% มันจะเอา 320% เนี่ยมาแปลงเป็นโบนัส damage ให้หมดเลยครับเนี่ยครับโบนัส damage นะ ก็คือจะตีแรงขึ้นอีก 320% นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วโอกาสแล้วคลีเนี่ยผมบอกเลยว่าคลีอ่ะมันทำ damage ได้ประมาณสัก2เท่านะถ้าผมไม่รู้ถ้าผมเดาผิดนะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็เพื่อนๆก็แย้งได้แต่ว่าผมคาดว่าคลีเนี่ย มันทำ damage 2เท่านะ 200% นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นโอกาสคลีอ่ะเอามาเป็นเพิ่ม damage แทนอ่ะกลายเป็นว่า damage ของเราก็จะเพิ่มขึ้น 320% นะก็คือมากกว่าอัตราคลีนะครับเนี่ยครับการทำงานของมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าเราจะไม่คลีแล้วนะครับไม่คลีแล้วนะก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ damage จาก750มันก็เพิ่มเป็นพันเลยนะเป็น 1,070 นะ damage เพิ่มขึ้น แล้ว สิ่งที่ทำให้กลศึกนี้มันโกงเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยมันมาจากอะไรครับ ถ้าจะยิ่งโกงเข้าไปอีกนะมันจะต้องใส่ควบคู่กับตัวนี้ครับตัวที่มันเขียนว่าคริแน่นอนถ้าเพื่อนๆเห็นบ่อยนะครับคนที่ใช้บ่อยก็คือฮองตงนะครับฮองตงเพราะว่าอะไรนี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะ ที่บวก12นะครับโจมตีทั่วไปทั้งหมดจะคริและฮิตแน่นอน กลายเป็นว่าฮองตงเนี่ยถ้าใส่กลศึกยากที่จะต่อกรแล้วมีอัตราคริสมมุติ 300% น่ะอัตราคริ 300% น่ะ แปลงเอา 300% มาเป็นโบนัส damage อ่ะเพิ่มขึ้นอีก 300% นะครับแล้วก็ไม่คริแล้วนะแต่ว่าเมื่อเจอบวก12เนี่ยโจมตีทั่วไปทั้งคริและฮิตด้วยอ่ะ คริมันก็บวกอีก 200% น่ะกลายเป็นบวกอีก 500% เลยนะคือมันจะยิ่งทำ damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยครับความโกงมันของโกงของกลศึกนี้มันอยู่ตรงนี้แต่ว่าเพื่อนๆต้อง ดูนะครับว่า ต้องหา skill ที่มัน cri และ hit แน่ cri แน่นอน หา skill ที่มันบอกว่า cri แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีบางคนสงสัยนะครับว่ากำเหลงทำไมมันตีแรงน้อยลงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเล่นตัวที่ cri แน่นอนอ่ะมันจะได้ damage เพิ่มอีก 200% นะครับ เพิ่มอีก 200% นะครับแต่ว่าถ้าดูกำเหลงอ่ะ เพื่อนๆไล่ดูหา skill ที่มัน cri แน่นอนไหม skill สร้าง damage เป้าหมายเผาไหม้เพิ่มพิเศษ ไม่ใช่ ตรงนี้อีกสังหารเป้าหมายตรงนี้ โจมตีทั่วไปไม่มี ตรงนี้เมื่อปล่อย skill โอกาส cri ใส่เป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก 80% ตรงนี้ไม่ใช่ cri แน่นอนนะครับโอกาส cri เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 80% นะครับเวลาใส่กลศึกยากที่จะต่อกรน่ะ damage จะเพิ่มขึ้นอีก 80% แค่นั้นนะครับแค่นั้นนะ แต่ถ้าคำว่า cri แน่นอนเนี่ยมันจะขึ้นเป็น 200% เลยนะเพื่อนๆแตกต่างกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะนี่ครับมันเพิ่ม cri มันเพิ่มแค่ 80% นะแล้วนี่ skill สั่ง damage หรืออะไรเงี้ยเนี่ยครับเพราะนั้น ถ้าเพื่อนๆอ่านแล้วไม่เจอคำว่า cri แน่นอนเนี่ยกลายเป็นว่าตัวนั้นเนี่ยจะไม่ได้ damage ที่บวกเข้าไปอีก 200% นะครับ แล้วถ้าตัวไหนอีกที่มี cri แน่นอนมาดูกวนอูนะครับกวนอูตัวนี้ผมปั้นอยู่นะครับแต่ว่ากำลังทำยากที่จะต่อกรอยู่นะเซิร์ฟนู้นนะแต่ว่าของยังไม่มาก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เต็มๆไปเลยนะครับแต่รอตัวจิ้นก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ครับสิ่งที่กวนอูผมคิดว่ามันใช้ได้เพราะว่าอะไรตรงนี้ครับเขาเขียนว่าต่อสู้รอบที่1โจมตีตั้ง damage เพิ่มขึ้น 25% และเห็นไหมคำว่า cri แน่นอนเห็นไหมเพื่อนๆ ไอ้คำว่า cri แน่นอนเนี่ยมันจะทำให้กวนอูเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีก 200% ไปอีกนะ นั่นแหละครับนี่แหละครับตรงนี้นะครับ เพราะนั้นกวนอูใช้ได้ มาดูต่อตัวไหนใช้ได้อีก จูลงนี่ไม่มี แต่ขอดูเตนอุยเห็นไหมเพื่อนๆลองไล่ดูนะเพื่อนๆต้องไล่ดูผมไม่ได้มีโอกาสไล่ดูให้เพื่อนนะ เตียนอุยออกรบครั้งที่1โจมตีสร้าง damage cri แน่นอนเห็นไหมคำว่า cri แน่นอนเนี่ยเจอเมื่อใส่ยากที่จะต่อกรมันจะบวกเพิ่มเข้าไปอีก 200% นะครับ อย่างนี้นะครับ และแล้ว ผมก็มีขุนพลบิลลิโป้มานะครับขุนพลบิลลิโป้เนี่ยมันมีตรงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าสร้าง damage กายภาพ 100% ต่อศัตรูเดียวแถวหน้าแต่เขาบอกว่าถ้าเป้าหมายติดสถานะขวัญกระเจิงอยู่จะฮิตและ cri แน่นอนเห็นไหมครับเนี่ยครับจะฮิตและ cri แน่นอนนะครับเพิ่ม damage ทางอ้อม 100% อีก เพราะฉะนั้นนี่ ผมคิดว่าลิโป้มันใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องติดขวัญกระเจิงก่อนนะ ติดขวัญกระเจิงนะครับ ก็เพื่อนๆขวัญกระเจิงก็คือใช้ skill เนี่ยแหละ มีโอกาส 50% ติดขวัญกระเจิงนะครับ เมื่อติดขวัญกระเจิงแล้วตีธรรมดาเนี่ยจะ cri แน่นอนนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าลิโป้น่าจะใช้ได้ แล้วมีอีกอันนึงที่น่าจะใช้ร่วมกันกับกลศึกยากที่จะต่อกรได้อีกนะ ก็คือถุงแพรนะครับ ถุงแพรถุงอะไรครับ ถุงจูล่งครับ ถุงจูล่ง ถุงจูล่งมันบอกว่าอะไร โจมตีทั่วไป cri แน่นอนเห็นไหมคำว่า cri แน่นอนเนี่ย ผมคิดว่า ถุงจูล่งน่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองมาหา ตัวที่เน้นโจมตีธรรมดา เน้นโจมตีธรรมดาแล้วเอามาใส่ถุงจูล่งเนี่ย มันก็จะ cri ให้แน่นอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ damage อีก 200% นะครับ นี่เท่าที่ผมคำนวณเอาไว้นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ผมจะลองใช้บุกตะลุยก่อน บุกตะลุยคือ damage เพิ่มขึ้น 10% นะ ผมจะหาให้ดูความแตกต่างนะครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับ นี่ครับ บุกตะลุยนะ แล้วผมจะลองตี เดี๋ยวไม่ใช่ ผมลองยกทัพดู นี่ dungeon มือเอกมา นี่ครับ ผมติดอยู่มือเอกใต้เกี้ยวมา ผมขอลองดูว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ นี่ครับ ไม่ได้ใส่ยากที่จะต่อกรนะ แล้วดูลิโป้ของเรานะครับทำ damage ปึ้ง ขอดูซิ 221093ไป mark เอาไว้นะ 221093 นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นไง นี่ครับ เพื่อนๆ มันจะติดขวัญกระเจิงกันหมดนะครับ เห็นไหมขวัญกระเจิงคือตรงนี้ครับ เห็นไหม ขวัญกระเจิงตรงนี้ครับ สีม่วงๆเนี่ยครับ สีม่วงๆนี่คือขวัญกระเจิงนะครับ เอาละครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะทำ damage แรงขึ้นไหมนะ ขอดูลิโป้ตีนะครับ นี่ เอ้า กดไม่ทัน เอาใหม่ ตรงนี้ก็ได้ เอ้า ไม่ทัน มาดูตรงใต้เกี้ยวเนี่ย เอ้าโห ใต้เกี้ยวตีหนึ่ง แต่ว่า โอ้โห นี่ครับ โดน damage ทางอ้อมอยู่นะ นี่ครับ damage ทางอ้อม นี่ครับ damage ทางอ้อมขึ้นนะเมื่อกี้ คือขึ้น damage ทางอ้อมอยู่นะ อย่างนี้ก่อน นี่ครับ เพื่อนๆดู damage ทางอ้อม เอ้า มันไม่ค้างให้ โอ้โห ช้าเลยเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองดูสังเกตดูแล้วกันนะครับ ตีแล้ว damage ทางอ้อมขึ้นเนี่ย มาประมาณอย่างนี้นะ เลข2เลข3เลข1นะ เลข2เลข3เลข1อย่างนี้ก่อนนะ ปึ้ง โอ้ชนะได้แล้ว โอ้โห ชนะได้แล้ว ขอบคุณมาก ที่แรกผมแพ้นะ เพราะว่าแต่ว่าลิโป้มันตี damage ทางอ้อมเยอะนะ แต่ผมจะต้องเอามาตีให้ดูต่อนะครับ เดี๋ยว ผมจะตีธรรมดาให้ดูนะครับ เอาใหม่ ปึ้ง มา แล้วก็ตีธรรมดา ตีธรรมดา นี่ครับ 40629 นะ ไป เนี่ยครับทำ damage 40629 นะ ตีธรรมดานะครับ แล้วก็เนี่ยได้ damage ทางอ้อมขึ้นอีกนะเมื่อกี้ เห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆลอง ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูอย่างช้าๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน มาใส่ของ อันนี้คือผมลิโป้ผมยังใส่ของธรรมดาอยู่นะ นี่ครับ ใส่บุกตะลุยนะ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ยากที่จะต่อกรเป็นยังไง มา ดูครับดู ผจญภัย dungeon มือเอกนี่ครับ ตีอันเดิมเลยครับ อันเดิมเลยนะ ฮารบ เพื่อนๆดูนะ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผม125907นี่ครับ ผมให้เพื่อนเพื่อนดูนะ ก็คือ damage เนี่ย น้อยลงนะครับ damage เนี่ยน้อยลง เพราะว่า อัตราคริเปอร์เซ็นต์ไอการตีคริเนี่ยมันคำนวณดูแล้วเนี่ยมันจะได้มันจะแรงกว่านะครับ ถ้าตีออกคริเนี่ยมันจะแรงกว่าตีปกตินะครับ ตีปกตินะอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆค่อยๆค่อยๆทำไปนะ เพราะว่า ของเกมเนี่ยมันใช้คำนวณหลายอย่างนะ อย่างเช่นเวลาจะติดคริเนี่ยมันจะเอา damage มาคูณ2เข้าไปอีก ถ้า damage ของเรา500เนี่ย มันก็จะเป็น damage 1,000 ใช่ไหมครับ damage 1,000 นะ ก็มันจะต้องเอา damage 500 แล้วก็ค่อยมาคูณ2ไปก่อนนะ ถ้าค่อยๆคิดก่อนนะ แต่ว่าเมื่อใส่กลศึกยากที่จะต่อกรเนี่ย สมมติอัตราคริเพื่อนๆ 200% อ่ะ 200% อัตราครินะครับ อัตราคริ 200% เนี่ย มันก็จะเอา มาแปลงเป็น damage คือ damage 700 นะครับ ไอ damage บวกอีก200 เป็น 700 นะครับ แต่ไม่คริแล้วเห็นไหม แต่ไม่คริแล้ว มันก็จะ อัตราคริเอาคล้ายๆลิโป้ผมเลยลิโป้ผมเนี่ย สมมุติลิโป้ผมเนี่ย โจมตี 500 นะครับ แล้วอัตราคริ300 นะครับ แล้วกลายเป็นว่าถ้าคริ2เท่าเนี่ย มันจะกลายเป็น 1,000 ใช่ไหม500คูณ2เนี่ย เท่ากับ 1,000 นะครับ damage 1,000 นะ แต่ว่าถ้าผมใส่ยากที่จะต่อกรน่ะ มันจะเอา อัตราคริมาแปลงเป็น damage อ่ะ อัตราคริของลิโป้เนี่ยมี 300 ใช่ไหม แล้วตีโจมตี 500 เนี่ยเห็นไหมมันเอามาบวกกันน่ะ กลายเป็น 800 นะ กลายเป็นตี 800 นะครับ เพราะนั้นแรงน้อยกว่าคริอยู่แล้วนะครับ damage เนี่ยมันเป็นไปได้นะครับว่า damage 800 กับ damage 1,000 เนี่ยเห็นไหม damage 800 มันน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นนี่ ตีธรรมดา skill เนี่ยมันไม่ของผมอ่ะมันไม่คริแน่นอน ถ้าไม่ขึ้นคริแน่นอนเนี่ยแสดงว่า damage เนี่ยน่าจะน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะ ใช้กลศึกอันนี้ต้องดูดีๆนะครับแต่ว่า มาเอาไม่ติดขวัญกระเจิงว่ะไอตัวนี้มา ไม่ตีไม่ติดขวัญกระเจิง มาไม่เป็นไรตีไม่ติดขวัญกระเจิงผม ตีใหม่ เพราะว่าตีผมจะต้องการตีติดขวัญกระเจิงเพราะว่าจะทำให้คลิขึ้นอัตราคลิแน่นอนนะครับขึ้นคำว่าคลิแน่นอน ตีมาปึ้ง ติดขวัญกระเจิงไหมติดนะครับโอเคติด เอากดไม่ทันกดไม่ทัน โอ้ ผมกดหยุดไม่ทันตีธรรมดาตีเอาโห เอา หายหมดแล้วเอาใหม่แต่ผมกด replay ได้ มา ดูนะครับแต่ว่าอันนี้มาตีธรรมดาใหม่12597นะแล้วก็ตีธรรมดาดูตีธรรมดา นี่ครับ56859นะอ้าว นี่ครับ นี่เพื่อนเพื่อนนะครับ ผมจดเอาไว้แล้วนะครับก่อนที่จะใส่ยากที่จะต่อกรเนี่ย ตีธรรมดาเนี่ย มันลดแค่40629นะ แต่กลายเป็นว่าถ้าใส่ยากที่จะต่อกรน่ะมันขึ้นมาเป็น56859นะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะขึ้นไปเท่าไหร่นะ56859ลบ40629นี่ครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูก่อนนะ นี่ครับ16230นะครับ กับ40629เท่ากับ โอ้ 40% เนาะ 39% นะครับ โอ้เพิ่มขึ้นมา 39% เลยนะ คือแรงขึ้นเยอะคือบางถุงเนี่ยบางอะไรเนี่ยเพิ่ม damage ยังไม่ถึง 39% เลยนะ 39% นี่ถือว่าเป็น damage ที่สูงขึ้นเยอะเลยนะครับสูงขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่า damage skill ธรรมดาลดลงนะเพื่อนๆก็ลองชั่งใจกันดูนะครับแต่อันนี้เรา เอามาเล่นแค่ให้ดูแค่ตัวลิโป้นะตัวลิโป้คือ หาตัวที่คลิกแน่นอนอ่ะถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นฮองตงอ่ะแล้วใส่ของพวกเนี้ยกลายเป็นว่าเพื่อนๆได้รับ damage แรงขึ้นอีกประมาณ 40% เลยอ่ะคือโกงมากๆนะโกงมากๆนะใส่ให้กับตัวที่มันคลิแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีตัวที่คลิแน่นอนเนี่ยเพื่อนๆตีไม่เข้านะเพื่อนๆอย่าใส่มั่วนะครับมาต่อ นี่ครับ เหมือนเดิมนะไต้เกี้ยว เพื่อนๆลองดู damage ทางอ้อมนะครับ damage ทางอ้อมนี่ครับ Damage ทางอ้อมก็แรงขึ้นนะครับ damage ทางอ้อมแรงขึ้นนะแล้วทำให้ดูดิโหตีไต้เกี้ยวชนะอย่างง่ายดายเลย เพื่อนๆพอเห็นภาพไหมว่า ตัวถุงยากที่จะต่อกรอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียเอาง่ายๆถ้าใส่ให้ตัวที่ ตีไม่ติดขี้แน่นอนเนี่ย มันจะ เบากว่าเดิมนะครับมันจะเบากว่าเดิมนะ มันจะเบากว่าเดิมมากแต่ถ้าใส่ให้ตัวที่ มีขี้แน่นอนเนี่ย มันจะ แรงขึ้นเยอะเลยนะครับแรงขึ้นเยอะแล้วก็ เพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยว่าผมคิดว่ามันน่าจะใส่ควบคู่กับถุงจูล่งได้นะ ถุงจูล่งได้แต่ถุงจูล่งอ่ะมันจะต้องตีทั่วไปนะครับตีธรรมดาไม่ใช่ใช้ skill นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูเวลาตัวที่มันไหลอ่ะ ตัวที่มันไหลน่ะแล้วมันตีธรรมดาเวลาไหลแล้วตีธรรมดาเพราะนั้นใส่กับจูล่งก็น่าจะใส่ได้นะครับผมว่าใช้กับจูล่งได้นะเพราะว่ามันไล่โจมตีตีธรรมดาได้นะครับ ไอของพวกเนี้ยแหละไอของที่คำว่ามันคีแน่นอนเนี่ยมันจะทำให้ ถุงยากที่จะต่อกรเนี่ยไอตัวกลศึกยากที่ต่อกรเนี่ยมันจะทำให้แรงขึ้นนะครับแต่ถ้า damage น้อยกว่าเดิมเนี่ยแต่ถ้าไม่ใช่คีแน่นอนเนี่ย damage น้อยกว่าเดิมแน่นอนครับเพื่อนๆเพราะนั้นเพื่อนๆเลือกใส่ให้ดีนะครับเวลาจะเลือก กดถุงมาเนี่ยเพราะว่ามันใช้ตัวจิ้น2ตัวตัวหั่น1ตัวนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับมันเปลืองไม่คุ้มนะครับไม่คุ้ม แต่ถ้า เพื่อนๆลองมีเอาไว้ทีนี้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมเห็นคนเนี่ยใช้ตัวซุนเซ็กนะ แล้วก็ใช้ตัวยากที่จะต่อกรนะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าซุนเซ็กกับยากที่จะต่อกรเนี่ย มันไปด้วยกันได้ไหมเพราะผมเห็นสุลต่านบางคนใช้อยู่นะครับ ใส่ยากที่จะต่อกรนะเดี๋ยวผมจะมา ลองรีวิวให้ดูนะครับแต่สำหรับลิโป้ตัวนี้ก็จะทำให้ลิโป้ของตัวของผมเนี่ยรู้สึกว่าตีธรรมดาเก่งขึ้นนะครับตีธรรมดาเก่งขึ้นนะครับ ก็มาส่งท้ายด้วยการตี ให้ดูแต่ลิโป้เท่าที่ลองดูแล้วผมยังตีแพ้ตัวทีมโกงอยู่นะยังตีแพ้ทีมโกงนะครับอย่างโอโรจิตัวนี้มาขอลองดูหน่อยซิ ผมใส่ยากที่จะต่อกรแล้วนะครับมานี่ครับทีมโกงอย่างเงี้ยผมลิโป้ผมสู้ไม่ไหวว่ะแต่ว่าถ้าผมอยากใส่ยากที่ต่อกรปุ๊บจะเป็นไงครับ นี่ครับเขาติดนี่แล้วนะแล้วตีทีปึ้งหายไปเลยอ่ะคือตีแรงมากนะตีแรงมาก เนี่ยครับแล้วลิโป้ผมก็นี่ครับตีขวัญกระเจิงได้อยู่นะแล้วนี่ครับลิโป้ผม นี่ครับตีนี่ครับตีติดขวัญกระเจิงด้วยคือตีแรงมากๆนะคือตีแรงขึ้นนะจากที่ที่แรกผมตีไทสูจู้ไม่ตายนะครับตีไทสูจู้ไม่ตายแต่ว่านี่ครับตีไทสูจู้จนตายเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตีธรรมดาก็ตีติดคริแน่นอนด้วยนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆใช้ให้ถูกทีมนะครับใช้ให้ถูกตัวด้วยนะครับเนี่ยครับทำให้ ถ้าเพื่อนๆลองไล่ไปดูคลิปที่แล้วเนี่ย ผมลิโป้ผมสู้ไม่ได้นะสู้ทีมนี้ไม่ได้นะแต่ตอนนี้สู้ได้แล้วนะครับแต่ก็เนี่ยครับกลายเป็นลิโป้ของเราเก่งขึ้นนะครับนี่แล้วเหลือแต่เตียวหุยแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ กลายเป็นสู้ได้เลยนะสำหรับผมนะและผมอ๋อตอนนั้นผมเอาลี่จูออกด้วย เมื่อคลิปที่แล้วผมเอาลี่จูเข้าตอนนี้ผมเป็นเจี้ยนอาเฟิงแทนนะครับ ก็ทำให้เก่งขึ้นนะขอลองดูมาโตจิก้าหน่อยแต่ว่าทีมลิโป้ของผมนี่เป็นโจ๊กโก๊กนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยเห็นไหมตัวสมาเอียเนี่ยมันควบคู่กับตัวจิ้นนะครับ ตัวเจี้ยนหนานเฟิงก็จิ้นนะครับ ทุกอย่างมันจิ้นหมดเลยนะครับเพราะนั้นลิโป้ผมไม่เข้าพวกนะแต่ว่าไม่เป็นไรมาลองตีให้ดูนะครับตีแรงมากๆเนี่ยตีธรรมดาแรงมากนะเนี่ยครับ ปึ้งเนี่ยครับยิ่งตีได้ยิ่งไหลนะครับแล้วไหลแรงมากๆนะเพราะว่าเห็นไหมตีธรรมดามันเมื่อกี้ขึ้นคลี่เลยเห็นไหมขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นสีส้มๆไหมถ้าตีธรรมดา damage ที่ไม่ตีไม่คลี่เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะแต่ถ้าคลี่เนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี่ดูตีธรรมดาปึ้งไม่คลี่แล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยครับก็ยังแรงอยู่นะแล้วตีธรรมดาเนี่ยขึ้นสีส้มนะครับกลายเป็นตีติดคลี่นะครับ เนี่ยครับกลายเป็นว่าพอคลี่แน่นอนเนี่ย damage เนี่ยแรงโคตรๆเลยนะครับตีติด critical เนี่ยแรงโคตรๆเลยนะมาโอ้โหแต่ว่าถ้าผมตีคนนี้ล่ะคนนี้เป็นตัวถงหยวนนะไม่ใช่โอ้ถงหยวนใช่จริงด้วย นี่ครับถงหยวนเนี่ยมาลองดูผมก็ยังไม่มั่นใจนะเป็นทีมโกงปกติ คลิปก่อนที่ผมรีวิวลิโป้เนี่ยผมสู้ไม่ไหวนะครับแต่ว่ามาดูครั้งนี้จะสู้ไหวไหมนะตีติดมิดโอ้ไม่ตีไม่ติดไอ้นี่อยู่โอ้โหไม่ติด แล้วลิโป้ไม่ได้ตีเพิ่มเหรอตีเพิ่มให้ดูหน่อยครับปึ้ง ตีเพิ่มนี่ครับตีแรงมากๆนะตีแรงมากแต่ว่าธงหยวนมันโกงความตายนะเพราะนั้นก็ จะยังไม่ตายเลยทันทีนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรมาขอลองดูต่อนะครับลิโป้ของเรานี่โดนตีเพราะว่าลิโป้ของเราเป็นตัวจกก๊กนะข้อเสียหน่อยนะ เราใส่ลิโป้จกนะแต่เสือโง่เขาทูเนี่ย แต่ตัวอื่นนะเป็นจิ้นหมดเลยนะครับทำให้ลิโป้ของเราถึกน้อยลงนะครับไม่ถึกนะครับ คือมันถ้าจะถึกขึ้นมันจะต้องให้เสือโง่เขาทูเปลี่ยนเป็นจกก๊กให้ด้วยนะครับเพราะนั้นตอนนี้ ยังสู้ไม่ไหวนะแต่ว่าถ้าสู้ไม่ไหวเหรอผมเปลี่ยนเขาทูเป็นโจ๊กก๊กไปเลย เอ้าเป็นโจ๊กด้วยนี่หว่าเอ้าเป็นโจ๊กเหมือนกันนี่หว่า โอ้โหเพราะนั้น ยังยืนไม่ไหวนะตัวลิโป้ของเรายังยืนไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรมา ขอตีต่อ อีกสักคนหนึ่ง มาคนนี้เหมือนกัน นี่ครับโอ้โหถงหยวนอันเดียวกันเลยเซตเดียวกันเลยมา ดูสิ มาครับก็ตีมาปึ้งโอเคเนี่ยครับตีติดอีนี่นะ มาครับมา นี่ครับโดน skill เต็มๆเลยแต่ว่ามาลิโป้ของเราได้ตีไหมอ่ะ ตีครับแต่ว่าไม่ตายนะครับโกงความตายเอาชุบขึ้นมาอีกโอ้โหแล้วธงหยวนเป็นไงครับ โอ้โห สวนยับยับสวนยับยับผมบอกเลย นะครับ สวนยับยับ นะครับลิโป้ ยังถึกไม่ไหวนะยังไม่ถึกนะครับลิโป้เนี่ยเป็นตัวที่เน้นโจมตีนะครับ เหมือนตัวกวนอูนะครับเพราะนั้นจะถึกน้อยลงนะครับยังสู้ไม่ไหวนะครับสู้ทีมถึกยังไม่ไหวนะครับ มาสุดท้ายเราจะมาตีให้ดูคนนี้โอ้บุญเอ๋งนะครับ บุญเอ๋งมาลองดูว่าลิโป้จะสู้ได้ไหมนะ แต่ว่าเท่าที่สังเกตของผมคือผมตีแรงขึ้นนะครับของใส่กับลิโป้แล้วผมตีแรงขึ้นนะนี่ครับปึ้งแล้วก็ตี นี่ครับค่อยๆไหลไปเลยนะครับค่อยๆไหลหายไปเลยนะครับลิโป้ตีธรรมดาแรงมากๆนะครับตี ปึ้งเนี่ยครับ ของตัวลิโป้เนี่ยครับคือตีแรงขึ้นมากๆนะครับ ก็ให้จบเพียงเท่านี้ก็ มาตีบอสพอดีมาลองตีบอสดูหน่อยมา ลอง damage ตีบอสนะ ปึ้งลิโป้ปึ้งมาติดแต่ไม่ติดสถานะไอ้นี่ว่ะ ไม่ติดสถานะไอ้ตรงนี้นะแต่ว่าตีธรรมดาก็ยังแรงอยู่นะแต่ถ้าติดสถานะขวัญกระเจิงจะยิ่งตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรก็ทำให้ damage บอสก็จะแรงขึ้นนะ สำหรับผมนะ เพราะว่าเนี่ยตีธรรมดาเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไร อันดับก็เป็นอันดับ9นะ ยังไม่ได้แรงขึ้นมากนะเพราะว่าของเราจัดทีมเนี่ยไม่ได้ จัดทีมสำหรับตีบอสนะถ้าจะตีบอสยังไงก็ต้องใช้วิหกแดงซุนเซี่ยงนะครับแต่ว่าของเราตัวไม่พอนะครับก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ให้นำเสนอของตัวกลศึกยากที่จะต่อกรให้ดูนะครับเดี๋ยวมาค่อยๆปรับเปลี่ยนแปลงอะไรไปเรื่อยนะครับแล้วจะมาให้ดูอีกนะครับแล้วก็ผมทิ้งท้ายเอาไว้นะครับทิ้งท้ายเอาไว้ว่า มีคนมาขอแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือไลฟ์สด บอก tier list นะครับ tier list ต่างๆของแต่ละตัวละครนะครับก็น่าสนใจมากผมขอเป็นช่วงว่างๆอาจจะเป็นวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะช่วงเย็นๆนะถ้ามีโอกาสนะผมอาจจะจัดไลฟ์ให้ดูนะครับ ที่เกี่ยวกับบอก tier list ของตัวละครแต่ละตัวนะครับตัวละครของ Dynasty Hero นะไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่